สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Book for Life คลิปนี้เป็น อี พี สุดท้ายของญาณวิเศษจากอดีตชาติเล่ม สาม ผลงานของอรสานนท์สำหรับวันนี้เนื้อหามีเพียงสองเรื่องเท่านั้น เรามาว่ากันที่เรื่องแรก มะเร็งมดลูกและกระเพาะ มีคนไข้รายหนึ่ง เธอเป็นสุภาพสตรีสูงศักดิ์ เธอเป็นมะเร็งที่มดลูก กินไปถึงลำไส้และกระเพาะปัสสาวะ อาการร่อแร่ ปกติเธอเป็นคนรักสวยรักงาม รักความสะอาด แต่เธอมาประสบเคราะห์กรรมเป็นโรคร้ายขนาดหนัก กลิ่นของโรคนี้ออกมาทางช่องคลอด เหม็นตลบห้อง ใครไปเยี่ยมก็ผงะกันทุกๆคน ตัวเธอเองก็สุดจะทน ต้องเอาสำลีชุบน้ำหอม วางไว้ในห้องที่โรงพยาบาลเป็นจุดๆ เพื่อดับกลิ่นอันไม่พึงปรารถนานี้ แต่คงเป็นด้วยตัวเธอยังไม่ถึงที่ตาย ญาติและเพื่อนได้ไปบอกเล่าถึงอภินิหารของเจ้าแม่ที่นี่ และได้มาขอรับน้ำมนต์ไปให้ดื่ม ตอนแรกก็ดื่มยังไม่ได้ ต้องใส่ทั้งสายยาง ตอนก่อนให้อาหารเหมือนกัน สำหรับรายนี้รับได้เร็วมาก เพียงน้ำมนต์ห้าถุงเท่านั้น อาการก็กระเตื้องอย่างรวดเร็ว จนถอดสายยางกินอาหารเอง มีเสียงพูด ซึ่งแต่เดิมพูดไม่ได้ เพราะไม่มีแรงแม้แต่จะเปล่งเสียง จากลุกนั่งไม่ได้ก็นั่งได้ ค่อยๆขยับลงมายืนหน้าเตียงได้ จะไปห้องน้ำก็ให้คนพยุงเดินไปเข้า ได้น้ำมนต์ชุดที่สองหรือสามและสี่ ขณะที่เขียนนี้กลับมาอยู่บ้านแล้ว นอกจากจะกินข้าวสวยได้แล้ว น้ำหนักขึ้นมาหกกิโลกรัม และเก่งขนาดเดินลงบันไดจากชั้นบนลงมาเองคนเดียว ที่ดีที่สุดก็คือความปวดไม่มีเลยและหายไปพร้อมกับกลิ่นอันไม่พึงปรารถนานั้นอีกด้วย ผู้อ่านทั้งหลาย อ่านแล้วบางคนอาจจะคิดว่าจะเป็นไปได้อย่างไร คนเจ็บหนักขนาดนั้นแล้วจะดีขึ้นขนาดนี้ได้ ใช่ อย่าว่าแต่คนอื่นจะคิดเลย แม้แต่ตัวฉันเองก็คิดเหมือนกัน ทุกครั้งที่ได้รับรายงานผลของการดื่มน้ำมนต์ จะรู้สึกประหลาดใจและงุนงงจนบอกไม่ถูก เพราะมันช่างเหลือที่จะเชื่อจริงๆ เคยคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้ แต่มันก็เป็นไปได้แล้วจริงๆ ผู้อ่านคงจำได้ถึงคนไข้ที่เป็นมะเร็งที่กระเพาะ ดื่มอะไรก็ไม่ได้ แม้แต่น้ำมนต์ มีหนำซ้ำยังอาเจียนรดจนเลอะหมด ต้องเปลี่ยนเสื้อผ้ากลางคัน หลังจากวันนั้น ฉันได้ลูบคอ เสกคาถาเป่าให้หนเดียว ต่อจากนั้นก็ให้ดื่มน้ำมนต์เอง และลูบคอและกระเพาะเองพร้อมท่องคาถา ทั้งนี้เพราะน้ำมนต์เพียงสามชุด ญาติเล่าว่า อย่าว่าแต่ดื่มน้ำมนต์ได้เองเลย ยังกินข้าวต้มได้แล้วด้วย และพอรู้สึกปวดทีไร พอดื่มน้ำมนต์และลูบก็หายปวดทุกที ประหลาดจริงๆนึกไม่ถึงเลยว่าจะช่วยได้เพราะวันที่มาครั้งแรกนั้นแอบร้องไห้เพราะปวดมากอาการหนักจริงๆคิดว่าจะไม่รอดแน่ๆยังได้บอกญาติหรือน้องสาวคนเจ็บไปเลยว่าให้ทำใจได้แล้วนะยังไงยังไงก็เห็นจะไม่รอดคงอยู่ได้อีกไม่นานแล้วเพราะแม้แต่น้ำอีกหนึ่งก็ยังกลืนไม่ลงแล้วจะเอาแรงที่ไหนมาสู้กับความปวดที่ปวดอย่างสาหัสอยู่ตลอดเวลาไม่มีพักเพราะฤทธิ์ของมะเร็ง แต่แล้วการกลับกลายเป็นตรงกันข้ามทำท่าจะไม่เป็นไรเอาเสียด้วยโมทนาสาธุขอให้เจ้าแม่โปรดเธอให้รอดปลอดภัยอย่าเจ็บปวดทรมานต่อไปอีกเลย ถ้าหากว่าช่วยชีวิตไม่ได้ก็ช่วยไม่ให้ต้องเจ็บปวดทรมานก็ยังดีถมไป อีกรายหนึ่งซึ่งไม่น่าจะหายเลยตอนที่ลูกสาวมาขอน้ำมนต์ไปก็ยังนึกเลยว่าจะหายหรือเพราะเป็นมะเร็งที่มดลูกระยะสามแล้วมีอาการปวดรุนแรงเดินเหินไม่ได้หมอไม่รับรักษาแล้วทานอาหารไม่ได้ ร่างกายซูบผอมแห้งเมื่อหมดหนทางลูกสาวซึ่งรักแม่มากพยายามหาทางที่จะช่วยชีวิตแม่ให้พ้นความตายให้ได้ เมื่อมีคนบอกก็บึ่งมาที่นี่มาขอน้ำมนต์ไปให้มารดา ฉันเองไม่เคยรู้หรือจำได้เลยว่าสุภาพสตรีผู้นี้มาขอน้ำมนต์ไปให้ใคร จนกระทั่งปีใหม่เธอนำของขวัญมาให้พร้อมเงินทำบุญจึงได้ถามไถ่กันขึ้นได้ความว่ามารดาของเธอหายเป็นปกตินานแล้วน้ำหนักขึ้นทำกับข้าวให้ลูกๆทานได้แล้วมิหนำซ้ำยังแอบไปตลาดกับคนใช้เองอีกด้วยห้ามก็ไม่ฟังเธอบอกเธอสบายดีและก็ยังทำกับข้าวเองอยู่จนทุกวันนี้ ที่น่ายินดีที่สุดก็คือเมื่อหมอนำเลือดไปตรวจปรากฏว่าเลือดบริสุทธิ์ไม่มีมะเร็งเหลืออยู่อีกเลย ต่อไปเป็นตอนที่สองตอนหายอย่างมหัศจรรย์ พูดถึงความมหัศจรรย์ในการหายจากโรคต่างๆเช่นมะเร็งปอดตับไตหัวใจเป็นต้นส่วนมากที่กินเวลาในการรักษาโดยเฉพาะโรคที่เกี่ยวกับปอด แต่คนไข้รายนี้ไม่ทราบว่าเธอมีบารมีและบุญรักษาเธอมากขนาดไหนน้ำมนต์แค่ถุงเดียวเธอหายจากโรคได้อย่างมหัศจรรย์ที่สุด คนไข้รายนี้เป็นวัณโรคที่ปอดข้างหนึ่งเต็มปอดหมดเลยและกำลังข้ามไปอีกปอดหนึ่งนิดหน่อยแล้วหมอที่ตรวจก็บอกต้องตัดปอดเสียทิ้งและรีบรักษาปอดที่เหลือคนไข้เป็นผู้หญิงสูงอายุแล้วก็กลัวไม่อยากตัดขอร้องลูกสาวให้มาหาฉันเพื่อขอน้ำมนต์ไปดื่ม ลูกสาวเป็นคนทำงานรัฐวิสาหกิจกว่าจะเลิกงานก็ค่ำมาถึงที่บ้านน้ำมนต์จวนจะหมดแล้วก็เลยแบ่งไปให้คนละถุงเลือกได้เฉพาะที่มีคนไข้อาการหนัก ช่างประหลาดแทบไม่น่าเชื่อ อะไรกัน ลูกสาวกลับมาเล่าให้ฟังด้วยความตื่นเต้น พร้อมนำเงินมาทำบุญ บอกว่ามารดาดื่มน้ำมนต์ทีละอึกใหญ่จนหมดถุง พร้อมอธิษฐานจิตขอฝากชีวิตไว้ในพระหัตถ์ขององค์เจ้าแม่ ผลปรากฏจากการเอ็กซเรย์วัณโรคทั้งสองปอดหายเกลี้ยง อาการที่นอนแบบอยู่ ก็กลับสดชื่น แข็งแรง ได้กลับบ้านเป็นคนปกติ และต่อมาน้ำหนักขึ้นจากเดิมอีกสิบกิโลกรัม ทำสวนเอง ทำงาน ทำขนม กวนกยาศาสตร์ให้เพื่อนบ้านกินได้อย่างสบาย อีกโรคหนึ่งไม่เคยเล่ามาก่อนเลย ทั้งๆที่รักษาหายไปหลายรายแล้ว คือโรคกล่องเสียงอักเสบ คนไข้ที่เป็นจะพูดไม่มีเสียง บางคนมีเสียงแต่ก็แหบเต็มที ไปรับยาจากโรงพยาบาลมาแล้วเกือบทุกราย แต่ก็ไม่ดีขึ้น ครั้นมาได้น้ำมนต์ไปดื่มและอมกลั้วคอ เสียงก็ค่อยๆดีขึ้น บางคนก็หายเร็ว เสียงพูดก็เป็นปกติและพูดก็ชัดขึ้นแล้วด้วย ส่วนรายนี้เป็นมะเร็งที่กระเพาะอาหาร อยู่โรงพยาบาลใหญ่ของเอกชน ลูกชายคนไข้เป็นเพื่อนของลูกคนไข้ที่มีอาการหนักมาก นอนแน่นิ่ง น้ำสักหยดก็กลืนไม่ได้ หมอต้องเจาะท้องให้อาหารเพื่อชะลอชีวิต ลูกๆหมดอาลัยกันหมดแล้ว หมอเองก็ส่ายหน้า กระซิบกับลูกชายว่า หมดหวังแล้วให้ทำใจเตรียมไว้ดีกว่า แต่ด้วยชะตาของคนไข้จะยังไม่ถึงคาด ลูกชายเกิดมาจากต่างจังหวัดมาเยี่ยมมารดา แล้วเกิดพบกับลูกของฉันเข้า ส่วนลูกสาวคนไข้ก็เกิดไปซื้อหนังสือญาณวิเศษจากอดีตชาติมาอ่านทั้งสองเล่ม เลยรีบตรงมาขอน้ำมนต์ คืนวันนั้นพอดีเป็นวันที่ฉันทำน้ำมนต์เพิ่งเสร็จ ก็เลยให้ไปสามถุง แต่ในใจคิดว่าน่ากลัวจะไม่ทัน การกลับเป็นตรงกันข้าม ลูกสาวเอาน้ำมนต์ไปหยดใส่ปากคนไข้ก็ไม่กลืน แรกๆน้ำมนต์ก็ไหลออก แต่ฉันได้สั่งไว้แล้วว่า ถ้าคนไข้ไม่กลืนน้ำมนต์ ให้เอาหลอดกาแฟกดลิ้นให้นิ่งๆ คนไข้ก็จะต้องกลืนเอง ลูกสาวก็ทำตาม คนไข้กลืนน้ำมนต์ได้ คนหยอดก็หยอดไปเรื่อยๆ อาการก็ดีขึ้น จากกลืนเป็นหยดก็กลืนเป็นช้อน แล้วก็ไม่อาเจียน เมื่อกลืนน้ำมนต์ได้ก็ดื่มนมอาหารอ่อนได้ อาการก็กระเตื้องขึ้นเรื่อยๆ จนเกือบเป็นปกติ ทานอาหารหนักได้ ลุกได้ เดินได้ ได้ข่าวว่ากำลังจะกลับไปพักฟื้นที่บ้านแล้วด้วย ดีใจจริงๆ ส่วนอีกรายหนึ่งเป็นคนไข้สตรีมีอายุแล้ว ในใบขอการรักษาเป็นตั้งหลายโรค เช่น ตับ ไต ลำไส้ ปอด กระเพาะอาหาร บุญที่ไม่ได้เป็นมะเร็งแต่อักเสบมานาน อาหารทานไม่ได้อาเจียนเป็นประจำ แต่ประหลาดแท้ๆ พอได้ดื่มน้ำมนต์และปฏิบัติตามสั่ง คือใช้น้ำมนต์ลูบด้วยคาถาเพียงไม่กี่ชุด อาการก็ดีขึ้นทุกอย่าง อาหารก็ทานได้แล้ว ขณะนี้ก็ยังมารับน้ำมนต์ไปรักษาอยู่เป็นประจำ คิดดูสิว่าคนไข้คนนี้เป็นตั้งหลายโรค รักษามาจนไม่รักษา หยุดอยู่กับบ้าน นอนทรมานตามบุญตามกรรม แต่บุญกุศลที่จะหาย เจ้าแม่คงไปดลใจให้ได้รู้เรื่อง และได้ยินกิตติศัพท์ของท่าน จึงมาถูกที่และเห็นผลทันตาดังที่ปรากฏ ส่วนรายนี้คนที่มารับน้ำมนต์เป็นเพื่อนกับคนเจ็บซึ่งเป็นนิ่ว แต่ไม่ได้ถามว่านิ่วที่ไหน แต่รู้ว่าปวดมากเท่านั้น คนไข้ได้ไปตรวจที่โรงพยาบาลใหญ่แห่งหนึ่ง หมอก็บอกต้องผ่าตัด คนไข้ก็กลับมานอนคิดว่าจะผ่าดีหรือไม่ดี พอดีเพื่อนคนที่มาเล่าเคยเป็นลูกศิษย์ของที่นี่ ก็เลยมาเอาน้ำมนต์ไปให้ดื่ม และทาตรงที่ปวด พร้อมท่องคาถา ปรากฏว่าอาการปวดหายเป็นปลิดทิ้ง คนไข้เลยไม่ไปหาหมออีกเลย กินแต่น้ำมนต์อยู่กับบ้านเพียงอย่างเดียวจนหายแล้ว แต่ก็ยังไม่ยอมเลิกดื่มน้ำมนต์ โดยบอกว่าวันไหนไม่ได้ดื่มน้ำมนต์แล้วไม่สบายใจเลย แต่พอดื่มแล้วตัวเบาสบายมาก วันหนึ่ง ฉันได้รับจดหมายจากคนไข้ซึ่งเขียนมาเล่าว่า เธอขอกราบขอบพระคุณคุณป้ามาอย่างสูง เธอเล่าว่าคุณแม่เธอเป็นโรคสมองฝ่อ อาการหนักเพราะอายุมากแล้ว เธอได้มาบูชาเจ้าแม่ปางรักษาไข้ไปหนึ่งองค์ และมารับน้ำมนต์ไปให้คุณแม่เธอดื่ม ชั่วระยะเป็นเดือนเท่านั้น อาการสมองของคุณแม่เธอหายเป็นปกติดีแล้ว นอกจากดื่มน้ำมนต์และท่องคาถา นับว่าบารมีของคุณแม่เธอดีมาก เพราะโรคสมองฝ่อนี้นั้นรักษายากมาก เป็นอาการของคนมีอายุสูง มักจะเป็นกันมาก เมื่อเป็นแล้วความจำจะเลอะเลือน ไม่รู้ว่าทำอะไร การขับถ่ายก็ไม่รู้ตัว แต่รายนี้โชคดีที่หายและกลับมาเป็นคนปกติดังเดิมได้ นับว่าเป็นกุศลอย่างยิ่ง ฉันได้รับทราบข่าวดีจากญาติคนไข้ซึ่งมาขอน้ำมนต์ไปรักษาคนไข้มาหลายครั้งแล้ว และวันนี้ตัวคนไข้ก็มาด้วย มารายงานว่าเธอเป็นลำไส้ตีบตัน ทานอาหารก็อาเจียน ปวดท้องแทบดิ้น การขับถ่ายก็พิพักพิพ่วนมาก หมอก็บอกจะต้องผ่าตัด แต่ก็แปลกเธอทนเจ็บปวดอย่างเดิม ไม่ยอมผ่า แต่วิ่งมาขอบารมีเจ้าแม่ ขอน้ำมนต์ไปดื่มและรักษาด้วยน้ำมนต์อย่างเดียว ฉันก็เคยบอกให้เธอไปผ่าตัด แต่เธอก็ไม่ไป ฉันก็เลยให้น้ำมนต์ไปดื่มไปลูบที่ท้อง แล้วท่องคาถาเพียงครั้งละสามเที่ยว เธอก็ทำตามและมีอาการดีขึ้นเรื่อยๆ และแล้วก็เกิดปาฏิหาริย์ ลำไส้ที่ตีบตันกลับเปิดทางออกได้ ทานอาหารได้ไม่อาเจียน และการขับถ่ายก็ดีขึ้น ขณะที่เขียนนี้หายเป็นปกติแล้ว การเปลี่ยนแปลงนี้ได้ให้หมอเช็คแล้ว ผลออกมาหมองงมากที่ลำไส้หายตีบตันไปได้อย่างไร หมอถามเธอเธอก็บอกว่ามารักษาที่นี่ เล่นเอาหมอนิ่งเงียบพูดไม่ออก หมอคงจะคิดว่าเป็นเรื่องที่น่าเหลือเชื่อ แต่ครั้นจะค้านก็ทำไม่ได้ เพราะผลที่ออกมามันยืนยันถึงความเปลี่ยนแปลงในทางที่ดี จะไม่เชื่อก็ไม่ได้ เลยได้แต่เงียบฟังเฉยๆ แต่ในใจของหมอคงจะแปลกใจเต็มที่อยู่เหมือนกัน เอาละครับ เนื้อหาของญาณวิเศษจากอดีตชาติเล่มหนึ่ง เล่มสอง เล่มสาม ได้จบบริบูรณ์ไปเรียบร้อย ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมาจนถึงตอนนี้นะครับ ในช่องของผมยังมีคลิปที่น่าสนใจอยู่อีกมากมาย ยังไงก็แวะไปชมกันด้วยนะครับ บุญรักษาครับทุกๆท่าน แล้วเจอกันใหม่ในครั้งถัดไป สวัสดีครับ